ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับท่านี้นะครับท่าเข้าชาร์จนั่นเองนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็มารับชมพร้อมกันเลย ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมไม่ใช่ดิก็จะมีของแจกฟรีนะครับผมเป็นท่าทางเข้าชาร์จนั่นเองนะครับผมที่ผมเปิดให้ดูเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้นะครับโดยที่เราจะมีการแข่งขันนะผมวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับผมจะมีการแข่งขันอีกแค่ 4 ชั่วโมงข้างหน้านะครับผมนี่เลย นี่นะครับผมก็อีกแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับนี่นะครับ 4 ชั่วโมงนะครับผมแล้วเราก็สามารถ มาเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งได้นะครับผมนี่เราสามารถเลือกนะครับ เลือกได้นะครับผมนี่นะครับผมแล้วผมจะขอเชียร์ EXP แล้วกันนะครับ เดี๋ยวดูคนก่อนนะครับผม นี่ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะผมถ้าเป็น EVO นะดู EVO ก่อนใช่คนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เชียร์ EXP นะครับผมก็เลือกกลุ่มนี้ไป นั่นเอง แล้วก็กด EXP อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> คือมันจะมีการแข่งขันนะครับผมดีก็ประมาณนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มีการเชียร์ด้วยกดถูกใจไปนะครับ กดตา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  กดได้วันละ5 ครั้งหรือเปล่า นี่นะครับผมเดี๋ยวครั้งสุดท้ายได้เท่าไหร่ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็มาถึงไอ้นี่นะครับผมวิธีการรับของนั่นเองนะครับผมนี่เลยวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับผมก็บ่าย 2 โมงนะครับผมเตรียมรับของรางวัลมากมายนะครับผมถ้ามีคนดูครบ 100,000 คนนะผมก็รับนี่เลยนะครับผมท่าทางเข้าช้านั่นเองนะครับผมแล้วก็ ถ้าถึง 300,000 ก็ได้ชุดของไม่ได้ชุดดีนะครับผมเป็นปืนนะครับผมนี่เลยเป็น XM8 นะครับผมค่อนข้างที่จะดีนะฮะแล้วก็ได้แบบเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับผมแล้วก็มีชุดนะครับผมชุดนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นชุดแรเลยนั่นเองนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ต้องชมการถ่ายทอดสด 15 นาทีถึงจะได้รับของนี้ด้วยนะครับ โอเคแล้วเรามาดูกิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็จะมีรับของฟรีนะครับผมเป็น นี่นะครับผม เป็นรถสปอร์ตนั่นเองนะครับผมนี่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับรับไปเลยนะครับผมนี่เลยใช้ทันทีเพราะผมก็ไม่ค่อยมีรถสปอร์ตสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูก่อน นี่เท่ไหม ก็เหมือนที่ผมรีวิวไปนั่นแหละนะครับ แล้วเรามาดูกิจกรรมสายเติมดีกว่านะครับผมก็มี Free Fire X ดาบพิฆาตอสูรนะครับผมนี่เลย ที่จะมีเสียงเพลงด้วยนะแต่อันนี้ผมขอปิดไว้ก่อน ก็จะมีของรางวัลดูของรางวัลได้นะผมถ้าใครอยากได้ดาบไฟหรืออยากได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกนะครับผมสมมติทุกคนอยากได้ไอวอลสีน้ำเงินด้วยทุกคนก็กดฝั่งซ้ายนะครับแต่ถ้าทุกคนอยากได้ไอวอลสีชมพูนี้ก็กดฝั่งขวานะครับผม อันนี้ผมขอไม่กดแล้วกันเพราะว่าผม มีหมดแล้วนะฮะและก็ Lucky Royale นะครับผมนี่เลยเป็นตัวนี้นะครับ เป็นชุดผู้หญิงที่มีแจกฟรีนะครับผมแต่อันนี้เป็นตัวของผู้ชายนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยแต่ผมไม่ชอบนะครับก็กดไปกดไปแต่ผมไม่กดหรอกนะ <laughs> ผมไม่กดหรอก แล้วก็ยังมีปืนนะครับผมนี่เลยปืนใหม่นะครับผมนี่เลย M4 อัตราการยิง2นะครับผมแม่นยำบวก1ก็มาถึงส่วนที่ สำคัญเลยนะครับผมก็นั่นก็คือ Pre-order สินค้าสูงใหม่นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นชุดที่สวยมากๆแบบสวยแบบสุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับชุดผู้หญิงนะนี่เลยก็หัวขาวอย่างนี้เลยนะครับผมสามารถแยกได้ทั้งหมด 1 2หรือเปล่าน่าจะ2แหละ1 2 3 4 5 5ชิ้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยแต่ว่าผมไม่ชอบตรงผ้าปิดปากมัน นะ ก็ 1,000 นะครับผมก็จะได้คาถานี้ไปนะครับผม pre-order ขั้นสูงนั่นเอง แล้วมาถึงตรงที่ผมชอบที่สุดดีกว่านะครับก็คือชุดนี้นะฮะที่ผมต้องการมากที่สุดนี่เลยชุดนี้นะฮะ นี่ชุดนี้นะครับผมค่อนข้างที่สวยเราจะมากดกันนะครับผมครั้งละ1นะฮะ กดไปกดไป เราจะได้เสียกี่เพชรกดไป กดไป ได้กางเกงมาแล้วนะครับ โอเคผมไม่ต้องการกางเกงผมต้องการเสื้อ เสื้อจ๋าเสื้อจ๋า โอ้โหได้กางเกงมาโอ้โหหาเอ้ย ต้องการเสื้อตัวนี้ไม่ก็เสื้อตัวนี้นะจ๊ะไม่ก็จะเอาทั้งเซต นะครับ อุ้ยได้10เลยอะคุ้มมากไป10รอบครับไป250เพชรได้แล้วได้5ครับโอ้โหเหลือแค่400เพชรเท่านั้นต้องการ10 10ทีละ2ทีละ2เอ้ยประหยัดไป250เพชรทุกคน ประหยัดไป250เพชร ได้ไหมโอ้ยทุกคนผมไม่ได้ว่ะอีกแค่นิดเดียวเอง800เพชรผมไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ ไปเติมแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
Time to slice and dice.
สวัสดีครับ